คือถ้าเกิดว่าคุณอยากจะหมัดหนักแบบผม
Against the ropes now in the corner.
เทคนิคโอเคการจัดระเบียบร่างกายให้ถูกต้องเทคนิคในการออกหมัด ซึ่งแต่ละคนจะมีความต่างกันโอเคอันนั้นก็สำคัญมากๆแต่ว่าต่อให้จัดระเบียบร่างกายถูกต้องลอยหมัดแบบ ตามที่เรียนรู้มาของแต่ละคนแต่ถ้าเกิดว่านวมไม่ดี ต่อยไปแขนพลิกมือพลิก หรือนวมคุณภาพปานกลางก็มีโอกาสเจ็บนะ แต่มันจะ save ได้เยอะเวลาที่เราพันมือ คือถ้าเกิดว่าเป็นคนซ้อมบ่อยจะรู้ตอนไม่พันมือใส่นวมแล้วชกกับตอนพันมือใส่นวมแล้วชกไม่เหมือนกันคือบางทีเราต่อยแรงได้แต่ว่าเราเลือกที่ต่อยไม่แรงเพราะว่ามันเจ็บข้อมือ แต่ถ้าพันมือทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นซึ่งผมอะมีนิสัยชอบสั่งของที่แบบไม่เคยใช้อย่างเช่น ผ้าพันมือผมเคยสั่งยี่ห้ออื่นมาผมก็พันดูอ่ะอันนี้แบบนี้รู้สึกแบบนี้ อีกยี่ห้อหนึ่งผมก็ลองอีกอ๋ออันนี้นุ่มกว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยจะรู้ว่าอันนี้จะนุ่มกว่าอันนี้จะแบบโคตรแข็งกระด้างเลยอะพันเหมือนเอาผ้าทั่วไปมาพันอะไม่มีความนุ่มเลยก็มีบางยี่ห้อบางอันก็กลางๆกึ่งเหมือนจะนุ่มแต่ก็ไม่ถึงขั้นแบบนุ่มเท่ากับยี่ห้อก่อนอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ ผมรู้สึกว่ามันนุ่มใช้ได้ แล้วก็ผมสั่งมาคือ5เมตร บางคนนะที่ไม่รู้ว่าจะเลือก เมตรครึ่งควรจะ3เมตรหรือควรจะ5เมตรถ้าไม่ใช่มวยเด็กนะถ้าเป็นแบบผู้ใหญ่อะไรเงี้ยผมแนะนำ5เพราะว่า อ่ะอันนี้ของผมจะเป็นแบบนี้นะแต่ละคนไม่เหมือนกันนะเวลาพันอ่ะ เป็นสันหน่อย มานิ้วนี้อ่ะไป โอเค ไปนิ้วก้อยไป ปึ๊บ อ่ะเห็นไหมมันจะเหลืออีก เนี่ยพอพันไปมันจะเหลืออีกถ้าความยาวไม่ใช่5เมตรนะพอถึงช่วงเนี้ยมันจะไม่มีตรงนี้ละมันจะหมดละอาจจะได้ตรงนี้อีกแค่รอบเดียวหมุนได้อีกรอบเดียวแล้วมันก็จะติด ปุ๊บตรงนี้คือหมดละได้แค่นี้มันจะไม่มีตรงนี้เหลืออีก แต่อันนี้ส่วนที่เหลือจะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่คนแล้วแต่คนชอบผมชอบพันตรงสันให้เยอะๆผมก็พันตรงสันไป พันไปอีกเพราะมันเหลือ เดี๋ยวไปต่อตรงนี้อีกอ่ะตรงข้อมือกลัวข้อมือพลิกก็ไป นะมันเหลือเยอะ อ่ะ เห็นไหมมันจะหนามันคือต่อให้ผมไม่ใส่นวม แล้วไปต่อยกระสอบทรายก็ ไม่เจ็บ เพราะว่าอันนี้เหมือนนวมเรียบร้อยแล้วอ่ะอันนี้นี่ว่า safe แล้วนะ อันนี้ safe เข้าไปอีกชั้นหนึ่ง อ่ะ เรียบร้อยเวลาต่อยก็ง่าย ค่อนข้างใส่เต็มแรงได้ไม่ต้องกลัวข้อมือพลิก แต่ก็ต้องฝึกนะข้อมือไม่ใช่แบบ ไม่เคยฝึกอะไรเลยมาแล้วอยู่มาต่อยเต็มแรงอ่ะอันนั้นก็มีโอกาสเจ็บตัวสูงเหมือนกันแต่ถ้าเกิด ฝึกข้อมือมาเป็นอย่างดีฝึกต่อยกระสอบมาเป็นอย่างดีฝึกล่อเป้ามาเป็นอย่างดีข้อมือมันก็จะเริ่มค่อยๆแข็งขึ้นแข็งขึ้นก็ทำให้เราสามารถที่จะใส่เต็มแรงได้ คือเอาง่ายทุกส่วนของร่างกายต้องผ่านการ train ถ้าไม่ผ่านการ train กระดูกตรงนั้นจะอ่อนคืออย่างเช่นกระดูกข้อมือเวลาต่อยเต็มแรงใช่ไหมข้อมือตรงนี้จะเจ็บมือใหม่ทุกคนจะรู้ไอ้ผ้าพันมือเนี้ยนะ ดูในตะกร้าแล้วกันเดี๋ยวปักตรงตะกร้าไว้ให้